สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับพบกับคลินิกเกษตรผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาพบกันแล้วก็ต้องมาตอบคำถามแฟนรายการกันนะครับ แฟนรายการท่านนี้บอกว่า สวัสดีค่ะอาจารย์ หากต้องการให้ผลฝรั่งหวาน ควรใส่ปุ๋ยสูตรอะไรคะ แล้วก็บอกว่าหาข้อมูลแล้ว ก็ความเห็นต่างกันเลยขอคำแนะนำจากอาจารย์ค่ะแล้วก็ หากทราบยี่ห้อด้วยก็ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาตอบส่วนแรกซะก่อนที่บอกว่าอยากให้ฝรั่งหวานต้องใส่ปุ๋ยสูตรอะไรท่านผู้ชมครับ ปกติ การที่เราจะให้ฝรั่งรสชาติดีเนี่ยนะมันจะมีอยู่2ปัจจัย ปัจจัยที่1คือปุ๋ยปัจจัยที่2คือวิธีปฏิบัติ เอาเรื่องของปุ๋ยก่อน ปุ๋ยที่จะใส่นั้นปกติเวลาที่ฝรั่งติดลูกติดผลและเราเริ่มห่อ เราจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ สูตรตัวเลขเท่ากัน3ตัวเนี่ยแล้วก็มีธาตุอาหารเสริมอาหารรองอย่างเฟสติลอนคอมบิฉีดพ่นทางใบให้ด้วยอย่างนี้ต้นไม้จะได้ธาตุอาหารครบ แต่เมื่อถึงระยะใกล้เก็บเกี่ยว ตีซะว่า 15-20 วันครับ ท่านต้องปรับสูตรมาเป็นสูตร 13 13 21 หรือจะสูตรอะไรก็ได้ที่มันมีตัวท้ายสูงก็คือตัวโพแทสเซียมสูง ท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเรื่องของสูตรปุ๋ยนะฮะ ทีนี้ นอกจากสูตรปุ๋ยแล้ววิธีปฏิบัติคืออะไรครับหลังจากเราใส่ปุ๋ยก็ในระยะก่อนเก็บเกี่ยวเพราะก่อนเก็บเกี่ยวฝรั่ง5วันเนี่ย นะท่านงดน้ำเลย ถ้าคิดว่าเยอะไปก็เอา3วันก็ได้ นะ งดน้ำเลยครับพองดน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะได้ เรียกว่าลูกก็จะไม่ฉ่ำน้ำเกินไปมันก็จะมีรสชาติความหวานดีแต่อร่อยไม่อร่อยนี่มันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยแล้วก็อยู่ที่ การที่เราเก็บ แล้วไม่ใช่เก็บปุ๊บกินปั๊บนะฮะมันเขาเรียกโบราณเรียกว่าให้มันลืมต้นก็คือให้มันเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลก็ดูก็แล้วกันนะเบาหวานมากก็ไม่ต้องหวานเยอะ ทีนี้ถามบอกว่าที่ท่านไปดูแล้วความเห็นไม่ตรงกันมันก็มี2ปัจจัยอีกอะปัจจัยที่1ก็คือว่าคนตอบนั้นเขารู้จริงหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่ได้ไปต่อว่าไปว่าขานนะเขาก็พูดกันไปตามความเห็นอย่างนั้นทีนี้มันไม่เหมือนกันหรอกครับเพราะว่าดินแต่ละบ้านมันต่างกัน ต้นทุนธาตุอาหารมันก็ต่างกันนะครับจึงมีคำแนะนำที่ต่างกันไปตามความเห็นของผู้คนแต่ที่ผมตอบเนี่ยก็คือหลักการที่มันควรจะเป็นเช่นนั้น ทีนี้ถามว่าเอายี่ห้ออะไรนะยืนพูดอยู่ตรงนี้ท่านไปหาได้เลยครับปุ๋ยตราพีระมิดเพราะอะไร เพราะว่า ปุ๋ยที่มีคุณภาพเนี่ยก็ควรจะเป็นปุ๋ย complex ปุ๋ย complex คืออะไร ก็คือปุ๋ยที่เขาเอาแม่ปุ๋ยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็มาทำให้อยู่ในรูปสารละลายก่อน นะแล้วก็ไปฉีดปั้นเม็ด เพราะฉะนั้นใน1เม็ดปุ๋ยมันจะมีธาตุอาหารเนี่ยครบถ้วน สม่ำเสมอทุกเม็ดเลย นะอันนี้ก็คือปุ๋ย complex ซึ่งเป็นปุ๋ยที่คุณภาพสูงนะถ้าลองลงไปก็คือเขาก็เอาแม่ปุ๋ย NPK มาแล้วก็มาบด แล้วจึงเอามาปั้นเม็ด ความสม่ำเสมอก็อาจจะสู้อย่างที่ผมบอกไม่ได้ แต่ว่าถ้าราคาถูกไปอีก ก็คือ เม็ดนี้เป็นไนโตรเจนเม็ดนี้เป็นฟอสฟอรัสเม็ดนี้เป็นโพแทสเซียม แล้วเอามาคลุกเคล้ากัน นะฮะให้ได้ตามสูตร อย่างนี้เวลาเราใส่บางครั้งบางบริเวณก็ได้ไนโตรเจนบางบริเวณก็ได้ฟอสฟอรัสได้โพแทสเซียม เพราะฉะนั้นการใช้ปุ๋ยจึงควรใช้ปุ๋ย complex นะฮะซึ่งปุ๋ย complex ก็คือปุ๋ยตราพีระมิดนี่แหละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพ ปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด